เลยนึกว่าแกหายไปไหนนะ เมื่อไหร่แกจะโตเนี่ย โอ้โห ฉันอยากขี่แกตอนโตจะแย่อยู่แล้ว ว่าแกหิวแกอยากกินม้างั้นเหรอ ฮะ เอาเนื้อมาฉันให้อ่ะ อ่าอ่า แม่งเอ้ยตัวก็ใหญ่ยัง อืม ผูกแม่งเลย อืมทุกคนวันเนี้ยโห จะมาฟักไข่ตัวใหม่กันอีกแล้ว เออ วันนี้จะฟักไข่ตัวใหม่ไง เออ ผมเลยจะฟักตรงนี้แม่งซะเลย ไม่รู้จะขี่ได้ไหมแต่ผมอยากให้มันขี่ได้นะ เพราะ มันจะได้ เอิ่ม เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า อืม อะไรอ่ะ เรียกไงอ่ะ อืม ไม่รู้ดิ นะครับ อืม ซึ่งตัวนี้เมื่อไหร่จะโตก็ไม่รู้นะ เราจะได้ขี่มาไปไหนได้นะ เออ เออ โอ้โห อืม พื้นร้อนมากเลยเดี๋ยวนี้ อืม ไทรเซราทอปเหรอ ขี่ได้ปะ เนี่ยมันขี่ไม่ได้อะทำไม ทำไมมันขี่ไม่ได้วะ ผมอยากรู้อะ ไม่รู้ดิ นะนี่เนี่ยกูใช้เข็มฉีดยาตีแม่งเลย หืม ไปไปให้สัตว์น้ำกินไปแต่ผมเสกมาให้ตอนหนึ่งนะ แต่เองก็กินไปนะ น้ำ ก็คือนี่ เออเออนี่มันลูก นี่ โอ้ย อุ้ย กัดมันเลย ลูกรัก กัดมันเลยโหยน่าเสียดายว่า คือ เออ ลูกมันอะ มันกินได้ไหม ลูกมันอยู่ไหน อืม ไหนก็เนี่ย นี่ไง ลูกมันนี่รู้สึกตัวเล็กมากเลยนะ เอากินไหมเนี่ย กินไหมลูก เอาไปไปไปโหย คือตอนนี้มันสามารถจับได้นะ ทำให้แค่ตัวโตนะ
ขอบคุณครับย้ำกันอีกทีหนึ่งกับช่องทางการติดต่อร้องทุกข์ร้องเรียนนี่เลยครับคุณผู้ชมครับเพจเนชั่นระวังภัยส่งเรื่องของท่านมาได้เลยนะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
inbox เข้ามาหรือสแกน
นัวแหลก
คิวอาร์โค้ดก็ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเราจะลากันไปด้วยคลิปภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจสายตรวจนะครับของสภ.
คือไอตัวเมื่อกี้ผมจะบอกชื่อนะ มันชื่อมา
หาดใหญ่
โมซาซอรัสนะครับ
ไปเรียกว่าเป็นชุดวิ่งกด
เป็นสัตว์น้ำ
ขับรถจักรยานยนต์ติดตามจับกุมรถจักรยานยนต์ด้วยกันที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
โอ้โหพระเจ้าโอ้โห เจ้าเออ
นะครับแล้วก็ต้อง
นะครับนี่คือ ไดโนเสาร์ไกลไกลไกล ตัวเนี้ย ตัวอะไรอ่ะว้าย เนี่ยกินลูกข้าไม่ได้นะเว้ย เกิดมากินนะแล้วก็ต้องฆ่ามันฆ่ามันคอมโบอุ้ย ไปไหนฮะไปไหนไปไหน คือมันมีระยะของมันนะ นี่แน่โอ้โห แล้วไปกินลูกเราจะทำไงล่ะฮะ นี่โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้เป็นสัตว์น้ำหรือเปล่าเสียงแม่งในน้ำ <laughs> แพะขี้นั่นเองตัวที่มันเอาหัวชนเรานะครับ เดี๋ยวนี้นี่มันตัวเดียวกันกูจะเสกทำไมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเอออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจ อ๋อ ไดโน เฮ้ยนี่มันสัตว์ที่ผมเคยเลี้ยงชื่อไดโนนี่ อุ้ยไดโนลูกเรา มันโตขนาดนี้เลยเหรอลูก ไม่ไดโนลูก ตัวที่เลี้ยงหมดก็คือลูกของผมนั่นแหละ นี่โอ้โหเจอแล้วเจ้าสัตว์ปีก
แต่ว่าฟังจากซุ้มเสียงที่นักข่าวสัมภาษณ์นายโยงก็น่าจะพ้นขีดอันตรายเห็นบอกว่ารู้สึกตัวแล้ว
อืม เนี่ยโอ้สปะอ้าวเอ้ย ไม่ได้แล้วแหลกแน่ เนี่ยสไปโนมันแหลกนะทุกคน อย่าเสกสไปโนนะ
ให้กำลังใจ
คือมันแหลกนะครับแล้วต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่นั่นเอง
เพื่อนของนาย
นะครับผม
อ่าเราจะผ่านข่าว
แล้วรอแป๊บนึงนะ แล้วผมมา
ให้กำลังใจให้กำลังใจอ่าไปอีกข่าวหนึ่งอัปเดตคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์ เรียกว่าก็ช็อตเหมือนกันเพราะว่าผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะคะเป็นนักร้องดังเลยน้องมิล่าน้องมิล่าเป็นเจ้าของเพลงดังของ อาร์ เอส นะค่ายกามิกาเซ่ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจน้องคนนี้สองปีที่ผ่านมา มิล่าไม่ได้อยู่บ้านของตัวเองกับคุณพ่อคุณแม่เธอเป็นลูกสาวที่มีพี่สาวและมีน้องชาย เธอเป็นลูกครึ่งถ้าจำไม่ผิดคืออิตาลีนะทีนี้ประเด็นก็คือว่าเธอบอกว่าอยู่ดีๆคือการโพสต์ของมิล่ามีอารมณ์บางประโยคบางคำดูเหมือนน้อยอกน้อยใจ
คนที่ผ่านไปผ่านมาหวาดเสียวจริงๆ เดี๋ยวดูภาพประกอบเลยค่ะ ทางห้าเลนอยู่เลนที่สามตรงกลางพอดีเลยนะคะ แล้วก็นอนดิ้นไปดิ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยเออ
เดี่ยวมากๆนี่วันที่สิบสามเมษายนคือวันสงกรานต์เลยนะโชคดีที่ถนนโล่งเพราะสงกรานต์ทุกปีเนี่ยกรุงเทพโล่งถ้าไม่อย่างนั้นนอนกลางถนนอย่างนี้ได้ยังไงเนาะเธอนอนดิ้นทุรนทุรายค่ะอันนี้แปลกจริงๆสมาชิกแอปพลิเคชัน TikTok คนหนึ่งนะคะโพสต์เอาไว้ค่ะแล้วก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ในระหว่างที่คนโพสต์กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากคลองถมพอมาถึงถนนพระรามหกซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังแยกตึกไทยเนี่ยเจอผู้หญิงคนนี้นอนอยู่กลางถนนตกใจหมดเลยช่วงแรกหลายคนนึกว่าเอ๊ะหรือมีอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันเธอก็เลยบาดเจ็บลงไปนอนอยู่บนบนพื้นถนนแบบนี้จากนั้นไม่นานค่ะมีพลเมืองดีวิ่งไปดูหญิงสาวเธอร้องดิ้นกลิ้งไปกลิ้งมากลางถนนเลยนะแต่เธอไม่ได้มีร่องรอยการบาดเจ็บอะไรเลยอ่ะไม่ไม่ได้ถูกชนไม่มีอาการบาดเจ็บจนสุดท้ายเนี่ยมาทราบเรื่องว่าเธอคลุ้มคลั่งเพราะต้องการจะประชดแฟนหนุ่มเท่านั้น
มา
อย่างนี้เลยค่ะรองเท้ารองเท้าก็ไม่ใส่พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเท่านั้นละทัวร์ลงนะคะ
มา อุ้ย เอามาต่อครับเมื่อกี้เงียบไปก็คือ
สมาชิกโซเชียลส่วนใหญ่ก็มาแสดงความคิดเห็นกันหนึ่งคือเป็นห่วงแล้วก็สองคือกลัวเกิดอุบัติเหตุรุนแรงตามมาถ้าประชดแฟนแบบนี้อีกอะค่ะตัวเองนั่นแหละเดี๋ยวเดือดร้อนก็คือจะบาดเจ็บเดี๋ยวจะโดนรถชนได้นะคะแล้วคนอื่นเขาก็เดือดร้อนที่แบบบางคนก็มาด้วยความเร็วอะไม่ทันรู้ว่ามีใครมานอนกลางถนนอะเนี่ยนะคะเหตุการณ์แรกค่ะ
โอเคทุกคน
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดที่กระบี่ค่ะคุณผู้ชมคะเขาไม่ได้ประชดใครแต่แค่อยากโชว์ค่ะอ่าอ่าดูกันหน่อย
กลับมาแล้วโอเค โอ้ย
อยากโชว์กันแบบนี้ค่ะอยากโชว์ยกล้อค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่คนนี้เนี่ยขับแบบซาเล้งอ่ะพ่วง
โอ้ย อ้าอื
ข้างเนาะมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาอายุน่าจะไม่น่าเกินสามสิบห้าปีอะค่ะโชว์ยกล้อข้างค่ะคุณผู้ชมคะลักษณะก็อย่างที่เห็นละค่ะ
ม นี่ทุกคน วันเนี้ย
เอี้ยวตัวไปทางขวาเล็กน้อยอะค่ะให้ตัวของล้อเนี่ย
ผมก่อนที่จะจะไปดูกันนะครับ วันเนี้ย เราอะ
ที่มันเป็นรถพ่วงอะมันลอยขึ้นมาแล้วตัวเองเนี่ยก็ขี่ในในระบบหยอกล้ออยู่แบบนี้
ได้สัตว์ตัวใหม่ สมาชิกตัวใหม่ทุย บ้าไปแล้วเด้ อจ้าอุ้ยนี่มัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะขี่แบบนี้หนึ่งถึงสองกิโลได้ค่ะ
นี่มัน ใครนี่นี่มัน monster อ่ะเกียร์ฟีเด อ่ะเฮียละ monster
ชาวบ้านก็หวาดเสียวเห็นไหมมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหน้าก็เห็นว่าเอ๊ะคนนี้มันยกล้อมาแต่ไกลเลยเบรกเบรกดีกว่าให้เขาไปก่อนฉันไม่อยากจะอยู่ใกล้แบบนี้
อ่ะเฮียละเป็น คิดสมอยา แล้วก็กาปูได้
เจ้าของคลิปอะค่ะเขาก็เป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็เอามาโพสต์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำก่อนวันสงกรานต์
monster นี่ทุกคนดู เราจะ นี่ครับนี่คือเต่าครับไข่ของเต่านั่นเองยูฮ
ชายคนนี้ขี่ซาเล้งแต่ว่ายกล้อค่ะ
ู นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ยกล้อมาตั้งแต่หน้าบ่อบำบัดน้ำเสียเขตเทศบาลเมืองกระบี่ไปจบนู่นหน้ามูลนิธิประชาสันติสุข่ค่ะภายในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ไม่แคร์ใครใดๆทั้งสิ้นเจ้าของคลิปก็บอกฉันก็ไม่กล้าแซงเหมือนกันก็ได้แต่ขับตามแบบช้าๆนะจะแซงไปก็ไม่กล้าจะใกล้ก็ไม่กล้ากลัวเขาคว่ำขึ้นมาแบบนี้นะคะตำรวจกำลังไปแกะรอยอยู่ไปหาเจ้าของรถอยู่นะคะถ้าเจอคุณก็ต้องโดนปรับละค่ะห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทในข้อหาขับรถโดยประมาทหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่ผู้อื่นนะคะ
นี่นี่ดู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  นี่ครับไข่เต่าครับนี ไข่เต่านะครับมีตั้งหลายคนนะครับผม ครับ ก็มากบไข่กันแล้วกัน นะครับผมไม่เกี่ยวแล้ว คือนี่ไม่มีใครสนใจไข่เลย เฮ้ยจะ ฟักแล้วนะครับผม แล้วลูกรัก จะเอ้ย
ตอนนี้เป็นภัยใกล้ตัวจริงๆนะใครที่เลี้ยงหมาอยู่นะครับเห็นบอกว่าหมาพันธุ์หนึ่งที่ชื่อ
เฮ้ยไป
ค่ะ
ว่าพันธุ์แบนด็อกแบนด็อกนี่คือลูกผสมระหว่างพิทบูลกับอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วมันจะตัวใหญ่กว่าพิทบูลโดยทั่วไปทีนี้เสร็จครับ มันควรจะเครียดครับมันควรจะหงุดหงิดอาจจะด้วยอากาศร้อนหรือถูกขังไว้ในกรงแบบนี้หมามันเกิดสภาวะเครียดวันนี้นะพิทบูลตัวนี้ก็คือชื่อเจ้าใจแอนเนี่ยขย้ำหัวเจ้าของหมาขย้ำคอเจ้าของหมาอาการเป็นตายเท่ากันนะผู้ชมฮะ อันนี้ต้องระวังเลยนะครับ มันสภาวะความเครียดท่านผู้ชมดูกะโหลกของมันนะเจ้าแบนด็อกเจ้าใจแอนตัวเนี้ย
ทุกคนตัว โอ้ตกใจ
กะโหลกมาเริ่มเทิมแล้วลองคิดดูกรามของมันเนี่ยเนี่ยดูสิฮะ
แล้วดูเลือดนองอยู่ที่พื้นเต็มเลยอ่ะ
เออ
นี่มันเล่นกับเจ้าของหรือยังไงอ่ะ
ดูดิ คนก็ไม่กล้าเข้าไปเห็นไหม
เออเนี่ยต้องเป่ายาสลบใช่ไหมคะ
เออเป่าเป่าลูกดอกยาสลบอ่ะแล้ว
อุ้ย
โอ้โห เราต้องเราต้องทำผ้าเป็นสีออกเข้มๆอย่างนี้นะ
นี่เลือดของเจ้าของมันนะไม่ใช่เลือดมันนะ
เลือดเจ้าของนะ คุณเอลองคิดดูเจ้าของปางตายตอนนี้เป็น
ทุกคนตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย
แล้วหมาที่กระโหลกใหญ่แบบนี้นะเป็นพิษบูผสมเนี่ยนะ
เอาชิบหายแล้ว
ค่ะแล้วนี่คือไอยาสลบออกฤทธิ์ละถึงจะเอามันออกมาจากบ้านได้
มันอายุสามปีเจ้าใจแอนนะครับเมื่อคืนนี้เห็นบอก หัวแล้วก็ขย้ำคอคุณวิสิตสงวนมากอายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของเนี่ย
เอาล่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ
โอ้โหเลือดเราต้อง
ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ทำสีเป็นสีเข้มๆเลยนะครับสาหัสมากปางตายเท่ากันแล้วนะ
คืออันนี้ก็แค่ทำเล่นๆนะไม่ได้
ที่บางละมุงชลบุรี
ไม่ได้กี่ อี พี แล้วก็แค่สองอีพีนั่นเองโอเค
จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องขยายความนิดนึง สุนัขพันธุ์แบนด็อกก็คือหมาพิทบูนี่แหละที่ผสมกับพันธุ์อื่นจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายห้ามนะครับเพราะว่ามันจะดุมาก
ซึ่งก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะก็แค่สองอีพีนะ เพราะฉะนั้นนะครับผม ก็
แล้วที่เขาตั้งชื่อว่าพันธุ์แบนเนี่ยเพราะว่าในกลุ่มผู้เลี้ยงพิทบูเนี่ย
ไม่มีอะไรอ่าแบบแบบแบบ ก็ลานะครับผมก็นะไม่มีอะไร
ถ้านำมาผสมจะโดนแบนเลยครับก็เลยชื่อว่าพันธุ์แบนด็อกนี่แหละ
ก็นะไม่มีอะไรทำแล้วก็
วันนี้ลูกชายนะครับบอกว่าได้ยินเสียงนะเจ้าใจแอนน่ะเห่าหลายต่อหลายครั้งแล้วล่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า